สวัสดีจ้าทุกคนลวนพาทุกคนมาดูดอกไม้ข้างหลังลวนนะจ๊ะ ดอกไม้สวยมากเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนไปใกล้ๆนะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะแล้วมีดอกกุหลาบด้วยนะจ๊ะทุกคน ดอกลวนจำชื่อไม่ได้ Hydrangea หรืออะไรนี่แหละจ้ะทุกคน เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนมาดูใกล้ๆนะจ๊ะ ดูความสวยของดอกนะจ๊ะ มาเลยจ้า ดูไปพร้อมกันนะจ๊ะ จ้าทุกคนจ้า ดอกพุ่มนี้นะจ๊ะ พุ่มเดียวนะจ๊ะทุกคน ดอกจะสวยงามมากเลยนะจ๊ะทุกคนจ้าจ้ะลวนให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะเนาะ ดอกนี้จะอยู่ได้นานนะจ๊ะทุกคนลวนเดินผ่านก็ยังดอกก็ยังบานอยู่นะจ๊ะทุกคนจ้าลวนก็เลยคิดว่ามาลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมไปด้วยนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นเดี๋ยวจ้ะทุกคน อันนี้เป็นดอกตายนะจ๊ะ ดอกนี้เป็นของปีที่แล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะยังเหลืออยู่นะจ๊ะ เราต้องตัดนะจ๊ะทุกคน ที่บ้านลวนก็ลงให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะจ๊ะ แต่นี่ก็มีหลายที่แล้วมีหลายสีหลายดอกด้วยนะจ๊ะทุกคนหลายสีนี่จ้ะ ปกติพุ่มนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวลวนจะให้ทุกคนดูดอกของปีที่แล้วนี่จ้ะทุกคน จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเขาเหี่ยวไปนะจ๊ะ ของปีที่แล้วนะจ๊ะก็หลายเดือนนะจ๊ะเนาะ ก็ปีหนึ่งเต็มๆได้นะจ๊ะ นับจากของเดือนนี้มาจวบเดือนอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเราไม่ตัดเขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะเนาะ ดอกสวยงาม มีหลายสีนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่ในพุ่มนี้นะจ๊ะ ที่อื่นๆนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนาะลวนเห็นอีกพุ่มหนึ่งอยู่จ้ะ แต่คนละสีนะจ๊ะ นี่จ้ะโอ้สีสวย หมายถึงอีกพุ่มอื่นนะจ๊ะ แต่พุ่มนี้ก็จะเป็นสีนี้สีเดียวจ้ะทุกคนจ้ะ สวยเดี๋ยวลวนจะพาทุกคนไปดูฝั่งนั้นนะจ๊ะ ฝั่งนี้บางกิ่งจะไม่ค่อยดอกมากเหมือนฝั่งทางนู้นนะจ๊ะ ทางนู้นดอกนะจ๊ะ ดอกเยอะจ้ะทุกคน ทางฝั่งนี้นะจ๊ะจ้ะทุกคนลวนพาทุกคนมาฝั่งนี้จ้ะฝั่งนี้จะดอกไม่เยอะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะใกล้ๆก็นี่จ้ะทุกคนอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ต้นนี้ดอกก็ไม่เยอะมากจ้ะ แต่เขาก็ยังมีดอกนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน ก็พุ่มใหญ่เช่นกันจ้ะ แต่ไม่มีดอกเนาะโอ้มีดอกแต่ไม่เยอะพูดผิด ทุกคนจ้ะสวยงามนะจ๊ะ ปกติดอกเขานี้ก็จะเป็นดอกเล็กๆนะจ๊ะ แต่ทีนี้เขาออกเป็นพุ่มนะจ๊ะทุกคนนี่จ้ะ ก็เลยไปเหมือนว่าดอกใหญ่ แต่ก็ไม่ใหญ่นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยว Luan จะพาทุกคนดูดอกกุหลาบใกล้ๆนี่เลยจ้ะนี่ดอกกุหลาบที่อยู่ใกล้ๆกับดอกนี้นะจ๊ะ กุหลาบอันนี้ก็จะหมดฤดู แต่เขาก็ยังมีดอกออกมา อันนี้ก็เป็นจุมของเขานะจ๊ะทุกคน จ้ะทุกคนจ้ะ สวยนะจ๊ะอันนี้ ดอกนี้จะออกมารอบสองนะจ๊ะทุกคนเหมือนนี้นะจ๊ะ จะออกมารอบที่สองนะจ๊ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ Luan ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะแล้วว่า Luan จะพาทุกคนไปไหนนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า